สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านครูส่วน By ปลา at เขาเต่า
ทำไมมอไซค์เขาจอดสีเดียวกันเป็นระเบียบ
<laughs> เรามาทานอาหารที่บ้านครูส่วน โอ้สวนร่มรื่นมากเลย
Rainnie Family.
Taste กัน
มีแบบแดดเดียว
ในนี่
ไข่พะโล้
taste
ป้าเอาแก้วนี้มาเหมือนซุปแบบปลาใช่ไหม
อืม
เมื่อกี้น้องเจอ พี่เคนด้วยใช่ไหม
พี่เคนหล่อมากแม่
แต่เราแต่เราไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่าพี่เคนหิวข้าวเกรงใจเขา <laughs> เราก็ทักทายกัน
เช็ดให้หน่อย
นิดหน่อย <laughs> ให้พี่เขาได้กินข้าว ว้าว
แต่ก็จะได้ใช้เยอะ
มีสวนให้เดินเล่นด้วยนะครับ ร้านก็ร่มรื่นดี ข้างในเย็นมากเลยครับในร้าน เปิดพัดลมอย่างเดียวแต่ก็เย็น
แสดงว่าเขาจะทำเป็น outdoor
ร่มรื่นเย็นดี
cafe เพิ่มแน่เลย
ตรงนี้เหมือนเราเขาจะสร้างใช่ไหม
ใช่เพิ่ม อืมฝั่งนู้น
อ๋อ โอ้ ตรงนี้ก็เตรียมลงต้นไม้อีกเยอะเลย
โอ้มีต้นเอ้ยไม่ใช่มังคุดนี่ นึกว่ามังคุด
<laughs>
ว่ามันขึ้นมา
เหมือน เหมือนมังคุดเหรอ
อืม
ก็คล้ายๆมังคุดนะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ อ๋อเหมือนมากเลย
มีอะไร
ส่วนตรงกลางในสวนตรงนี้น่าจะทำเป็นคาเฟ่นะครับ แต่ยังไม่เปิด เอาโต๊ะ มาตั้งแล้ว แต่ว่า ข้างในยังไม่ได้เปิดให้บริการ
นั่งตรงนี้ไหมแม่ถ่ายรูปให้ เนี่ยนั่งตรงเนี้ย
ไม่เอาอ่ะ
ยังไม่ได้เปิดให้บริการข้างใน
ถ้าจ่ายตังค์แล้ว
<laughs>
สัญญากันก่อน
อ่าถามอีกทีนึง ถ่ายรูปกับพี่อาปาก้าไหม
ถ่ายไหม
โอเคนะ
อ่าจ่ายตังค์
โอเค
ได้
เบาๆลูกเบาๆชนประตูชนประตู
อ้าว
<laughs>
พี่เขาไม่กินพี่เขาจะกินอาหารเม็ดแน่เลยเดี๋ยวหนูไปขออาหารเม็ดพี่ได้ไหม
จับแน่นๆนะลูกสองมือเลยค่ะ
อ่า อ่ามาให้พี่เขาเร็วพี่เขาชอบอาหารเม็ดอ่ะ
อย่าให้ อย่าให้หกนะ
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าอ่า
อ่ะโอ้โห
อ่า อ่า
โอ้โห โอ้โห
อ่า number one
โอ้โห
number two อ่า three out
ลูกมา
อืมอืมอืม
อะไรนี่ไม่ให้ดมน้ำลาย
อร่อยไหม
อ่ะ
out ดีเจดีเจ
จับ
อร่อยไหม
ดีเจดีเจ
แน่นๆจับแน่นๆ
อร่อยไหมลูก